สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอธุรกิจคาเฟ่ชื่อร้านตามสั่งคาเฟ่ดีไซน์ชุดด้วยระบบ AI ค่ะ สโลแกนทางร้านนะคะ ตามสั่งทุกภาพเราสร้างให้ รูปแบบของการดำเนินกิจการนะคะ จะเป็นการดำเนินกิจการเพียงผู้เดียวค่ะ ลงทุนคนเดียว ควบคุมการดำเนินงานเองทั้งหมดคนเดียว เป็นผู้รับกำไรหรือขาดทุนทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวในทางกฎหมาย ส่วนได้เสียในกิจการเจ้าของคนเดียวจะเรียกว่า ส่วนของผู้เป็นเจ้าของหรือทุนค่ะ
เหตุผลที่เลือกคาเฟ่ตามสั่งนะคะ เหตุผลด้านธุรกิจและการตลาด 1. ความต้องการของการตลาดสูง กาแฟและเครื่องดื่มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คน 2. ความหลากหลายของสินค้า คาเฟ่ไม่ได้ขายแค่กาแฟ แต่ยังขายชา โกโก้ เบเกอรี่ อาหารทานเล่น เป็นการเพิ่มรายได้ได้หลายทาง 3. โอกาสในการสร้างกำไร แม้ในการแข่งขันจะสูง แต่สินค้าเครื่องดื่มมีอัตรากำไรที่ค่อนข้างดี หากมีการบริการจัดการต้นทุนและการตั้งราคาที่เหมาะสม 4. เป็นธุรกิจที่เติบโตได้ สามารถเริ่มต้นจากร้านเล็กๆ และขยายไปสู่การขายแฟรนไชส์หรือสร้างแบรนด์ให้มีเอกลักษณ์ในอนาคตได้ เหตุผลด้านการสร้างความสัมพันธ์ในสังคม 1. เป็นศูนย์กลางทางสังคม คาเฟ่มักเป็นสถานที่นัดพบปะ เป็นพื้นที่ที่ไม่เป็นทางการที่ผู้คนเลือกใช้เวลา คาเฟ่จึงมีบทบาทในการเชื่อมโยงบุคคลในชุมชนค่ะ 2. พบปะผู้คนใหม่ๆ ได้ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าหลากหลายอาชีพ ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี 3. สร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ สามารถใส่เรื่องราวและบุคลิกของตนเองเข้าไปในการออกแบบร้าน เมนู และบริการเพื่อสร้างความแตกต่างให้ลูกค้าจดจำค่ะ เหตุผลที่ใช้ AI นะคะ 1. เพื่อความสะดวกสบายและประสบการณ์ส่วนบุคคล ลดปัญหาการลองชุด AI สามารถสร้างภาพเสมือนจริง ให้คุณเห็นว่าเสื้อผ้าจะดูเป็นอย่างไรเมื่ออยู่บนตัว ช่วยลดความยุ่งยากในการลองชุดจริง และลดการส่งคืนสินค้า เป็นสไตลิสต์ส่วนตัว แอปพลิเคชัน AI หลายตัวสามารถวิเคราะห์ตู้เสื้อผ้าของคุณ รูปแบบที่คุณชอบ สีที่เหมาะสมกับผิวของคุณ เพื่อแนะนำชุดที่เหมาะสมกับคุณ ประหยัดเวลา AI ช่วยคัดกรองตัวเลือกชุดหลายพันชุดได้อย่างรวดเร็ว เพื่อจะเสนอทางเลือกที่ดีที่สุดตามความต้องการของคุณ ทำให้ไม่เสียเวลาในการเลือกเอง สร้างภาพแฟชั่นสวยงาม ผู้ใช้สามารถใช้ AI ในการสร้างตนเองในชุดสวยๆ หรือลุคที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องซื้อหรือเช่าชุดจริง หรือเป็นการเปลี่ยนชุดในรูปแบบการถ่ายรูป ค้นพบสไตล์ใหม่ AI สามารถรวมชุดที่คุณมีอยู่เข้ากับไอเทมใหม่ๆ หรือแนะนำการผสมผสานที่คุณไม่เคยคิดถึง เป็นการช่วยให้คุณหลุดออกจากความซ้ำซากจำเจในการแต่งตัวค่ะ
การวิเคราะห์โอกาส อุปสรรค และแนวโน้มของธุรกิจ ธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตสูงจากกระแสความนิยมของแฟชั่นดิจิทัลและการสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ คาเฟ่มีการบริการตัดต่อชุดหรือจำลองภาพลักษณ์ใหม่ให้ลูกค้า ถือเป็นแนวคิดที่โดดเด่นและแตกต่างจากคาเฟ่ทั่วไป สามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพแล้วก็การนำเสนอภาพลักษณ์ของตนเอง แม้แนวคิดนี้จะมีความทันสมัยและน่าสนใจ แต่ก็จะมีอุปสรรคที่ควรพิจารณาได้แก่ การแข่งขันในการตลาด คาเฟ่ที่มีจำนวนมากและมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ต้นทุนเริ่มต้นในการลงทุนสูง ทั้งในด้านอุปกรณ์ เทคโนโลยี และการตัดต่อภาพ โปรแกรมกราฟิก รวมถึงการตกแต่งร้านให้มีความสวยงามและเหมาะสมแก่การถ่ายรูป นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีความรู้และทักษะด้านแฟชั่นและดิจิทัล เพื่อให้บริการได้อย่างมืออาชีพ อีกทั้งเทคโนโลยีปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้ประกอบการจึงต้องปรับปรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้บริการล้าสมัยและสามารถแข่งขันได้ในระยะยาว แนวโน้มของธุรกิจมีทิศทางการเติบโตที่น่าสนใจ เนื่องจากผู้บริโภคในยุคปัจจุบันให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าสินค้าเพียงอย่างเดียว คาเฟ่ลักษณะนี้สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคที่มีความต้องการทั้งความสนุก ความสร้างสรรค์ และการแสดงออกถึงตัวตนได้ในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังสามารถพัฒนาให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่รวมกิจกรรมด้านแฟชั่น การถ่ายภาพ และการพักผ่อนไว้ในสถานที่เดียว ซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์ของ สังคมยุคดิจิทัลที่เน้นความเป็นเอกลักษณ์และความแตกต่าง ดังนั้นธุรกิจนี้จึงมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น และสามารถขยายสู่ตลาดแฟชั่นและคาเฟ่เชิงประสบการณ์ได้อย่างมั่นคงในอนาคต
จุดเด่นคือเป็นอะไรที่แปลกใหม่และยังไม่มีใครทำ และยังไม่ต้องเสียเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกด้วย โดยที่เราสามารถใช้ AI เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกค้าได้เลย โดยที่ร้านของเรามีทั้งบริการถ่ายรูปโดยและใช้ AI ปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ถูกใจลูกค้า พร้อมทั้งมีเครื่องดื่มและขนมต่างๆบริการขายให้ลูกค้าอีกด้วยค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่างคาเฟ่ทั่วไปแล้วก็ตามสั่งคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ทั่วไปจะมีการให้บริการเครื่องดื่มประเภทกาแฟชาขนมอบเบเกอรี่เป็นสินค้าหลักนะคะที่ใช้ในการบริการ สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อก็คือบรรยากาศการออกแบบตกแต่งทางร้าน เพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนการทำงานหรือการถ่ายภาพเพื่อเผยแพร่ลงบนสื่อนะคะทางร้านเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามความต้องการของลูกค้า ได้แก่ระดับความหวานค่ะ แล้วก็ตามสั่งคาเฟ่นะคะจะบูรณาการอาหารและเครื่องดื่มเข้ากับบริการการสร้างสรรค์ดิจิทัลเฉพาะบุคคลค่ะเพื่อสร้างจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ สิ่งที่ลูกค้าจะซื้อก็คือคอนเทนต์ดิจิทัลค่ะ ที่ปรับแต่งได้อย่างอิสระตามจินตนาการของลูกค้าและประสบการณ์มีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างสรรค์ การบริการหลักคือสั่งการสั่งทำภาพ AI จะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญด้านคำสั่งเพื่อแปลงความต้องการลูกค้านะคะให้เป็นดิจิทัลตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ เช่นภาพวาดภาพเสมือนเป็นต้นค่ะ
SWOT จุดแข็ง 1. แนวคิดใหม่และทันสมัย ใช้เทคโนโลยี AI ในการออกแบบชุดตามความต้องการของลูกค้า 2. ลูกค้าสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการออกแบบ ทำให้ได้ชุดที่ตรงใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว 3. ลดเวลาในการออกแบบและต้นทุนแรงงานดีไซเนอร์ เพราะ AI ช่วยสร้างแบบได้รวดเร็ว 4. ชื่อแบรนด์ ตามสั่งคาเฟ่ สื่อถึงความเป็นกันเอง สนุก และสร้างสรรค์ 5. สามารถให้บริการออนไลน์ได้ทั่วประเทศ ไม่จำกัดแค่หน้าร้าน จุดอ่อน 1. ลูกค้ายังไม่เข้าใจหรือไม่คุ้นเคยกับการใช้ AI ออกแบบชุด ต้องใช้เวลาอธิบายและสร้างสรรค์ความเชื่อมั่น 2. การแปลงแบบ AI ไปเป็นแบบผลงานจริง ต้องใช้ช่างเย็บที่มีความชำนาญสูง 3. ต้นทุนซอฟต์แวร์หรือระบบ AI อาจจะสูงในช่วงเริ่มต้นธุรกิจ 4. ต้องมีทีมงานที่เข้าใจทั้งแฟชั่นและเทคโนโลยี ซึ่งหาได้ยาก 5. การสื่อสารกับลูกค้าในเรื่องดีไซน์เฉพาะบุคคลต้องละเอียดรอบคอบ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดระหว่างแบบร่างกับผลงานจริง โอกาส 1. ตลาดแฟชั่นเฉพาะบุคคลกำลังเติบโตโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน 2. AI และเทคโนโลยีใหม่ ช่วยให้คนทั่วไปเข้าถึงการออกแบบง่ายขึ้น 3. สามารถต่อยอดสู่แฟชั่นดิจิทัล เช่นการออกแบบชุดสำหรับ Virtual Influencer หรือ Metaverse 4. โอกาสร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นหรือร้านเสื้อผ้าอื่น ๆ ที่อยากเพิ่มบริการออกแบบส่วนตัว 5. สังคมออนไลน์เป็นช่องทางโปรโมตผลงานได้ดี เช่น TikTok Instagram หรือ Pinterest อุปสรรค 1. การแข่งขันจากแบรนด์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ขายในราคาถูก 2. เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์และความรู้ตลอดเวลา 3. ลูกค้าบางกลุ่มอาจไม่ไว้วางใจการออกแบบโดย AI กลัวไม่ตรงสไตล์ 4. ต้นทุนการผลิตอาจสูง หากลูกค้าต้องการวัสดุคุณภาพดีหรือออกแบบซับซ้อน 5. ลิขสิทธิ์ของแบบดีไซน์จาก AI ยังเป็นประเด็นทางกฎหมายบางกรณี
สำหรับ Customer Segment หรือกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ แบ่งออกได้ 3 กลุ่มค่ะ 1. กลุ่มนักเรียนนักศึกษา 2. กลุ่มที่มีอายุ 18-40 ปี 3. กลุ่มวัยทำงานค่ะ สำหรับความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ การตอบสนองลูกค้าก่อนบริการและหลังบริการ พร้อมรับฟังปัญหาของลูกค้าและพร้อมรับฟังคำติชมของลูกค้าค่ะ เพื่อนำมาแก้ไขในการออกแบบชุดของเรานะคะ
Channel ค่ะ ช่องทางการติดต่อจะเป็นตามแพลตฟอร์มต่างๆ ได้แก่ IG Facebook LINE เบอร์โทรทางร้าน แล้วก็ตามป้ายโฆษณาค่ะ หรือจะเป็นการเข้ามาติดต่อทางร้านได้โดยตรงค่ะ
Customer Relationship ความสัมพันธ์กับลูกค้า 1. โปรเปิดโลกใหม่ Sweet Passport ทุกการสั่งเมนูขนม บวกเครื่องดื่มครบ 299 บาท รับสิทธิ์ถ่ายภาพ AI ฟรี 1 ภาพ เลือกประเทศเองได้ เช่น ฝรั่ง อิตาลี ญี่ปุ่น ไทย เป็นต้นค่ะ 2. โปรสะสมแต้มสำหรับลูกค้าประจำ ทุกยอด 100 บาทเท่ากับ 1 ตราประทับบนพาสปอร์ตคาเฟ่ ครบ 8 ประเทศรับเมนูพิเศษบวกถ่ายภาพฟรี 2 ภาพค่ะ 3. โปร World Trip Day นะคะ เป็นโปรรายสัปดาห์ทุกเสาร์อาทิตย์สุ่มประเทศแห่งสัปดาห์ ใครถ่ายธีมนั้นนะคะ ได้รับส่วนลดค่าเครื่องดื่มไปเลย 15%ค่ะ 4. โปร Share Your World ทุกลูกค้าโพสต์รูป AI ของตนลงบนโซเชียลมีเดียและติดแฮชแท็กชื่อร้านนะคะ รับส่วนลด 20 บาทสำหรับบิลถัดไปค่ะ
ช่องทางการเข้ามาของรายได้นะครับ 1. รายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่มภายในร้าน เป็นรายได้หลักของธุรกิจ โดยเน้นขายตามสั่งยอดนิยม เช่น ข้าวกะเพรา ข้าวผัด ไข่เจียว รวมถึงเครื่องดื่มคาเฟ่หลากหลายชนิดครับ เพิ่มมูลค่าด้วยการตกแต่งจานให้สวยงาม และการบริการในบรรยากาศสไตล์แฟชั่นคาเฟ่ครับ 2. รายได้จากหน้าร้านและบริการส่ง เปิดช่องทางการขายผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Grab LINE MAN เพื่อเข้าถึงลูกค้ากลุ่มที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะกลุ่ม เฉพาะลูกค้า เช่น เมนู AI Set หรือเมนูสุดพิเศษที่เปลี่ยนตามฤดูกาล 3. รายได้จากบริการออกแบบชุด AI ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้โปรแกรม AI ของร้านเพื่อออกแบบชุดยูนิฟอร์มหรือเสื้อผ้าส่วนตัวได้ มีการเก็บบริการออกแบบแพ็กเกจ เช่น แพ็กเกจเริ่มต้น 99 บาทต่อแบบ หรือแพ็กเกจพรีเมียม 499 บาทต่อแบบ
Cost Structure ค่าใช้จ่ายหลักของธุรกิจ 1. เงินเดือนพนักงาน 2. ค่าโปรโมตร้าน 3. ค่าน้ำและค่าไฟ 4. ค่าเช่าที่
ทีรีซอเลนะคะ ระบบ AI สำหรับเปลี่ยนชุดและตกแต่งภาพเสมือนจริง กล้องคุณภาพสูง อุปกรณ์ถ่ายภาพ แสงไฟสตูดิโอสำหรับให้ลูกค้าได้ภาพสวยคมชัด เครื่องชงกาแฟและวัตถุดิบคุณภาพสูง เช่น เมล็ดกาแฟพรีเมียม นมออร์แกนิก และน้ำเชื่อมโฮมเมด พนักงานบาริสต้า ทีมดูแล AI และช่างภาพ ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและบริการลูกค้า แบรนด์คาเฟ่ตามสั่ง ที่มีเอกลักษณ์สื่อถึงความอบอุ่นและความสร้างสรรค์ สถานที่ตกแต่งในสไตล์อบอุ่นมินิมอล พร้อมโซนถ่ายรูป และมุมคาเฟ่แฟชั่น ระบบออนไลน์สำหรับจองคิวถ่ายภาพ หรือสั่งบริการ AI ผ่านเว็บไซต์ แอป ระบบเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อสร้างประสบการณ์ส่วนตัว ซอฟต์แวร์ออกแบบเมนูและระบบสำหรับจัดการออเดอร์และชำระเงินสะดวก
Key Activity กิจกรรมหลัก 1. การสร้างและให้บริการเมนูเครื่องดื่ม คิดค้นและพัฒนาเมนูขนม เครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์ เตรียมวัตถุดิบ ชง เสิร์ฟ และจัดตกแต่งอย่างสวยงาม ควบคุมคุณภาพ รสชาติ และความสะอาดให้คงที่ 2. การให้บริการภาพถ่ายด้วย AI ถ่ายภาพลูกค้าผ่านกล้องของทางร้าน ใช้ระบบ AI แปลงภาพเป็นธีมประเทศต่างๆ เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นต้น จัดการส่งไฟล์ให้ลูกค้าผ่าน QR Code หรือ LINE 3. การตลาดและการประชาสัมพันธ์ ทำโปรโมชั่น เช่น Passport Cafe Challenge โพสต์รูปคลิปของลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างกระแสร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ เพจรีวิวอาหาร 4. การบริหารร้านและประสบการณ์ของลูกค้า ออกแบบบรรยากาศร้านให้เหมาะกับการถ่ายรูป ดูแลพนักงานบริการอย่างเป็นมิตร รับฟังความคิดเห็นลูกค้า ปรับปรุงบริการต่อเนื่องจากกิจกรรมเล็กๆในร้าน 5. การบริหารระบบ AI และเทคโนโลยี อัปเดตซอฟต์แวร์ AI ให้สร้างภาพได้หลากหลายและแม่นยำ ดูแลระบบเก็บข้อมูลให้ปลอดภัย พัฒนาอินเทอร์เฟซให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้น
หัวข้อ Key Partner ผู้ร่วมงานหลักนะครับ Supplier วัตถุดิบ ผู้จำหน่ายเมล็ดกาแฟ ชาเบเกอรี่ วัตถุดิบสด ผู้ออกแบบตกแต่งสถาปนิก ร้านตกแต่งร้าน ช่างภาพตกแต่ง ออกแบบและตกแต่งพื้นที่ให้สวยเหมาะกับการถ่ายรูปครับ ช่างภาพ อินฟลูเอนเซอร์ บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์รีวิวคาเฟ่ เพจรีวิวอาหาร ติ๊กต็อกเกอร์ เอาไว้โปรโมทร้าน สร้างภาพลักษณ์ให้คาเฟ่ให้น่ามาเช็คอินครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ สื่อโซเชียล Facebook Instagram TikTok Google Map แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันสั่งอาหาร แพลตฟอร์มจองโต๊ะ GrabFood Foodpanda LINE MAN ครับ